สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ และในวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
เทคโนโลยีน่ารู้
ครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ชีวิตของคนเรานั้นเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การคมนาคมขนส่ง
ค่ะ และในด้านการศึกษาก็เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ครูควรจะมีบทบาทสำคัญในการพิจารณาการเรียนการสอนทางด้านเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาการศึกษาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับ และในวันนี้นะครับ ทางรายการของเราก็ได้เชิญผู้รู้สามท่านมาให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี และการศึกษา TPACK นะครับ เชิญพบผู้รู้ทั้งสามท่านเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณดาริน คุณสราวุธ และก็คุณธีรโชตินะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกันก่อนว่า TPACK นั้นคืออะไร
ครับผมเดี๋ยวผมจะใช้แผนภาพในการอธิบายแล้วกันนะครับ สำหรับการอธิบาย TPACK นะครับ ผมจะใช้แผนภาพนี้นะครับ ซึ่งมีวงกลมอยู่ สาม วงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวงกลมนี้มันคืออะไรบ้างนะครับ วงแรกนะครับ Technological Knowledge นะครับ หรือ ที เค ก็คือความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ วงที่สองนะครับ Content Knowledge ซี เค นะครับ ก็คือความรู้ ในเรื่องของเนื้อหานะครับ สามนะครับ Pedagogical Knowledge หรือ พี เค นะครับ ก็คือความรู้ในเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนรู้นะครับ เมื่อมารวมกันจะเป็นอะไรนะครับ ดูช่องนี้นะครับ ช่องแรก Technological Content Knowledge นะครับ ที ซี เค ก็คือนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนนะครับ สองนะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็คือ Pedagogical Content Knowledge นะครับ ก็คือกระบวนการจัดการเรียนรู้นะครับ สาม ส่วนนี้นะครับ Technological Pedagogical Knowledge นะครับ ก็คือ เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนนะครับ องค์ประกอบที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ย เมื่อรวมกันนะครับ ก็จะกลายเป็น TPACK ก็คือส่วนนี้นะครับ ก็คือ Technological Pedagogical Content Knowledge นะครับ ก็คือ ที พี แอนด์ ซี เค นะครับ
ค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ TPACK มีบทบาททางด้านการศึกษาอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนนี้นะคะก็จะขอพูดถึงเรื่องของผลงานการวิจัยของอาจารย์ดรนิวัฒน์ ศรีสวัสดิ์นะคะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ซึ่งท่านก็ได้จัดอบรมการหลักสูตรการใช้เทคโนโลยีสาร สนเทศและการสื่อสาร ให้กับครูวิชาเอกประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูจำนวน สี่สิบสาม คนนะคะ เป็นนักศึกษา ของคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นทั้งหมดค่ะ แต่ว่าในส่วนของผู้ที่มีส่วนร่วมในการทำวิจัยกับท่านอาจารย์นะคะ ก็จะมีแค่สามท่าน ก็คือเป็นครูวิชาเอกฟิสิกส์ทั้งหมด เป็นเพศหญิงสองคน แล้วก็เพศชายอีกหนึ่งคนนะคะ ก็ในส่วนของเนื้อหาที่ใช้ในการอบรมเนี่ยก็จะมีทั้ง การบรรยายและก็การฝึกปฏิบัติการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอน ซึ่งเนื้อหาก็จะมีเรื่อง ของการนาโนเทคโนโลยีการดมกลิ่นนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีที่ใช้ในเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้การทดลองผ่านคอมพิวเตอร์แบบจริง ส่วนเรื่องอีกเรื่องนึงก็คือมุมสัมผัสของน้ำ อันนี้เป็นเนื้อหาในเคมีนะคะ ก็ใช้การคอมพิวเตอร์แบบจำลองนะคะ แบบเสมือน การทดลองคอมพิวเตอร์แบบเสมือน ส่วนแคลคูลัส แคลคูลัสนี่ก็ใช้ Maple Software ค่ะ แล้วก็ แรงและกฎการเคลื่อนที่เนี่ยเป็นของฟิสิกส์ใช่ไหมคะ ก็จะใช้เรื่องการจัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้บนเว็บ ส่วนระบบสมการเชิงเส้นก็จะใช้ปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งจะให้เด็กได้เรียนรู้เองผ่านเว็บนะคะ แล้วเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของวิชาชีวะ ก็คือเรื่อง ความหลากหลายของพวกหอยหรือมอลัส แล้วก็การกระจาย อันนี้จะใช้ระบบภูมิศาสตร์สารสนเทศนะคะ
แล้วณตอนนี้ TPACK มีบทบาท ทางการศึกษาอย่างไรบ้างคะ
ครับในส่วนนี้นะครับก็คือเอ่อก็มีท่านอาจารย์ดรนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์นะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษานะครับ ของคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับท่านก็ได้ ศึกษาผลการวิจัยจากการฝึกอบรมหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ
นี้นะคะ ผู้เข้าร่วมก็จะมีทั้งหมด สี่สิบสาม คนนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้ง สี่สิบสาม ท่านเนี่ยก็เป็นครูในวิชาเอกหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูของคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็สำหรับในการบรรยายนี่นะคะ ในขั้นแรกก็จะเป็นก่อนที่จะทำการอบรมนะคะ ก็จะมีการ pre-test ก่อน ก็คือให้ทั้ง สี่สิบสาม ท่านเนี่ยได้ทำการออกแบบการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนการสอนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการบรรยาย ซึ่งเนื้อหาที่ใช้การบรรยายเนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก เรื่องด้วยกันนะคะ ซึ่งเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของนาโนเทคโนโลยีและก็การดมกลิ่นค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของฟิสิกส์ ซึ่งก็จะใช้คอมพิวเตอร์ในการทดลองแบบจริงมาใช้ในการในการบรรยายในครั้งนี้นะคะ ส่วนเรื่องที่สองก็จะเป็น
เรื่องที่สองก็จะเป็นในเรื่องของมุมสัมผัสของน้ำครับในส่วนของวิชาเคมี ตัวนี้จะเป็นการศึกษาโดยการใช้ คอมพิวเตอร์แบบ
แบบเสมือนนะคะ
แบบเสมือนนะครับ
แล้วก็เรื่องของแคลคูลัส แคลคูลัสก็เป็นของคณิตศาสตร์นะคะ ก็ใช้ Maple Software ในการเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการบรรยายในครั้งนี้นะคะ ส่วนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแรงแล้วก็กฎของการเคลื่อนที่นะคะ เป็นของวิชาฟิสิกส์ก็ใช้การจัดสภาพการสภาพแวดล้อมการเรียนรู้อยู่เหมือนเดิมนะคะ
ครับแล้วก็เรื่องต่อมาคือเป็นเรื่องระบบสมการเชิงเส้นนะครับ ในส่วนเนื้อหาของวิชาคณิตศาสตร์นะครับตัวนี้ก็ใช้แบบ ปัญญาประดิษฐ์นะครับ ซึ่งปัญญาประดิษฐ์นี้เป็น เป็นรูปแบบการ ศึกษาการจัดการเรียนสอนที่ถือว่า ตอนนี้เป็นที่น่าสนใจมากครับ ยิ่งกำลังจะเข้าศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี่ครับคือบทบาทของระบบปัญญาประดิษฐ์นี้จะมี ส่วน มีความสำคัญในทางการศึกษามากนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะสามารถ ประเมินได้ว่าผู้เรียน มี ความบกพร่องหรือยังไม่มีความรู้ในเนื้อหา
ด้านไหน
ด้านไหนที่ที่เคยเรียนมาแล้วยังไม่สมบูรณ์แบบนะก็จะสามารถชี้ได้ว่าเออตัวนี้ขาดเพราะนั้นเราควรไปเสริมในจุดนั้นได้นะครับผม
ค่ะแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของความหลากหลายของพวกหอยแล้วก็การกระจายของหอยนะคะคือก็จะเป็นพวกมอลลัสก็จะเป็นเนื้อหาในเรื่องของชีวะ เทคโนโลยีที่ใช้ก็จะเป็นระบบภูมิภูมิศาสตร์สารสนเทศค่ะ ซึ่งในในการบรรยายหลังจากการบรรยายเสร็จแล้วก็จะเป็นการให้ผู้เข้าร่วมทำการวิจัย ผู้เข้าร่วมทำการอบรมค่ะขออภัยก็ออกแบบอีกครั้งหนึ่งโดยการออกแบบ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อเนื้อหาในการเรียนการสอนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบระหว่าง ได้
ก็ การออกแบบก็หลังหลังจากที่ได้ผ่านการอบรมแล้วก็ถือว่าก็คงมีความรู้มากขึ้นครับตัวผมก็ได้สร้างแบบ แบบ
แบบออกแบบ
รูปแบบการ แบบการจัดเรียนรู้นี้ ที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งอาจารย์ท่านอาจารย์ดรนิวัฒน์นะคะก็ได้นำผลของการออกแบบจากการอบรมเนี่ย ของนำมาศึกษาวิจัยคือทำการต่อยอดนะคะ ก็ มามาแค่สามท่านจากทั้งหมดสี่สิบสามท่าน ก็คือทั้งสามท่านเนี่ยเป็นเพศหญิงสองคนแล้วก็เป็นเพศชายหนึ่งคน ซึ่งก็จะมีความรู้ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารพอสมควร แต่ว่ายังยังขาดประสบการณ์ในการนำมาใช้ในการเรียนการสอนค่ะ ก็จะเป็นครูในวิชาฟิสิกส์ทั้งหมด
ค่ะ แล้วในผลการศึกษาที่ได้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อครับในส่วนของผลครับ ผลการศึกษาก็ผมขออนุญาตใช้ภาพประกอบในการบรรยายแล้วกันนะครับ